สวัสดีครับติดดิน5ดาวของเราคืนนี้ยังอยู่ที่หาดใหญ่นะครับวันนี้เรามาที่นี่เลยนะครับร้านผัดไทยงี้ฟุ้งนะครับพิกัดอยู่ที่ สามแยก อำนวยวิทย์เก่านะครับหรือถนนเสน่หานุสรณ์นะครับใกล้กับตลาดใหม่นะครับใครที่ยังไม่เคยมาลองมาดูที่นี่ราคาเริ่มต้นอยู่ที่50 บาทเท่านั้นเองเขาว่าอร่อยมากแต่ผมยังไม่เคยลองดูนะครับวันนี้เฮียนี่เฮียงี้นะครับทักทายหน่อยนะครับผมโอเคนะครับลองดูว่าอร่อยขนาดไหนแต่แค่กลิ่นก็หอม จะต้องแวะแล้วล่ะ นะครับลองดู กินเยอะเลยใครที่ไม่เคยมาลองมาดูนะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่50 บาทเท่านั้นเองนะครับและที่สำคัญ นะครับร้านเปิดตั้งแต่บ่าย 3:30 นจนถึงเวลา 2 ทุ่มนะครับ หยุดทุกวันอังคาร มากันนะครับ แล้วจะรู้ว่าผัดไทยอร่อยๆของหาดใหญ่กว่า30 ปีที่อยู่ตรงนี้นะครับบ๊ายบาย แล้วเจอกันที่เยาวราชบ๊ายบาย